ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยครับและนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหารอาหารที่จะสอนให้ทำในวันนี้มาจากร้านที่ชื่อว่าปุ๊เรือสาม
ครับ สามลำ
รำทำไมเรือสามรำรอเรือนะอธิบายดิ
รำเนี่ยคือเขาก็บอกว่าเป็นความเชื่อว่าแบบร่ำรวยอะไรเงี้ยรำเอาเงินเอาทองเข้ามา
ไม่ใช่เป็นเรือแบบเป็นลำ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ลำลอลิงถ้าเรือ
ไม่ใช่ลอลิง
ไม่ใช่ลำรอลิงครับ
ถ้าจำนวนอ่ะจะเป็นใช้ลำลอลิงแต่นี่คือร่ำรวยใช้รอเรือ
คือ บอกเลยว่าเด็กสมัยนี้ฮะ
เออ
คือพูดภาษาไทยเนี่ย
เออ
รอเรือรอลิงนี่คือกระดกลิ้นไม่คือต้องเข้าใจนะน้องๆรอเรือคือรอเรือ
เฮ้ยอย่ามีอารมณ์ ใจเย็นใจเย็น
รอริงคือรอริง
เดี๋ยวพี่ไม่ใช่
อันนี้เด็ดอันนี้เด็ด อันนี้เด็ดอันนี้เด็ด
ลอลิงต้องไม่กระดกลิ้น
กระดกได้เพราะว่า
โอ้โหพอกันเลย
กระดกได้เพราะว่าริงนั่งอยู่ในเรือ
โอ้โหแต่ละคน
ครับ
ถ้าใช้ถูกก็ดีนะฮะแต่ว่าอันนี้ของเขาเป็นอย่างนี้ชื่อเขาชื่ออย่างนี้จริงๆตัวเขาชื่อปุ๊ แต่ว่าเรือมาจากไหนผมก็ไม่ทราบจริงๆสามรำนี้ยิ่งไปกันใหญ่เลย
ไม่แต่ผมเห็นในงานครัวคุณต๋อยของเรานะร้านนี้เวลาเขาขายก็จะมีเรืออยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ยครับ
เออใช่
แล้วก็เวลาจำได้เขาจำเขาได้แม่นเลยเพราะว่าเวลาเขาจะมาขายในงานเขาจะมานั่งเสียบอยู่ตรงตอนนั้นแล้วค่อยเอามาขายปิ้ง
แต่เช้าเลย
แต่เช้าเลย
เดี๋ยวเรามาถามเขาดีกว่าว่าทำไมต้องเป็นเรือสามลำ
ว่าอะไรเป็นอะไร อ่ะ วันนี้เขาจะมาสอนทำลูกชิ้นเต้าหู้เห็ดหอมอันนี้เป็นเต้าหู้เห็ดหอมขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณปุณชาเอื้องคำจากร้าน ปุ๊เรือสามรำครับ
พี่ปุ๊สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญครับพี่ปุ๊
ปุ๊สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พูด
ปุ๊เชิญ
สวัสดี
ดีครับ
เลยค่ะปุ๊เชิญเลยค่ะปุ๊จ๋าจริงๆแล้วลูกชิ้นที่เราทำทั้งหมดมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำมากี่ปีละ
ทำมาประมาณ16 ปีแล้วค่ะ
16 ปี 16 ปีมันเริ่มจากอะไรครับปุ๊
ค่ะ เริ่มตอนแรกเราขายลูกชิ้นหมูค่ะกับเอ็นหมูเนื้อเอ็นเนื้อค่ะ
เป็นหมูเนื้อเอ็นเนื้อ
ตอนแรกก็ยังไม่มี ใช่ค่ะยังไม่มีเต้าหู้หมู เริ่มแรกนะคะ
ค่ะ
แล้วตอนหลังๆก็มีเต้าหู้หมูมาทีนี้เราก็คิดไอเดียออกมาเอ๊ะตอนหลังๆคนนิยมกลับมาทานมังสวิรัติเยอะขึ้นค่ะ
ครับ
แล้วทีนี้เราก็เลยว่าเออทำก๋วยเตี๋ยวเราก็มีเห็ด3อย่างทำไมเราไม่มีลูกชิ้นที่เป็นเห็ดเราก็ลองทำดูอะค่ะ ปรากฏว่า ตอบโจทย์ได้ดีค่ะลูกค้าโทรมาติดต่อมาเยอะมากเลยค่ะ
ไอ้ลูกชิ้นเต้าหู้เห็ดหอมเนี่ยนะลูกค้า
ใช่ค่ะ
เหรอ
ชอบลูกค้าชอบ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ปุ๊ขาได้เมื่อกี้เราคุยกันอยู่ที่เราเถียงกันอยู่ปุ๊ก็ได้ยินนะชื่อปุ๊เรารู้ละปุ๊ชื่อปุ๊
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็ ทำมา16 ปีแล้วแต่คำว่าเรือมาจากไหนก่อน
ค่ะ เรือเนี่ยตอนแรกอะจะเป็นลำใช่ไหมคะลำ
ใช่เรืออย่างเงี้ย
<laughs> ใช่
ต้องเป็นลำ
เป็นลำ
แล้วเป็นลำแต่ว่าเราไปดูซินแสอะค่ะซินแสเขาบอกว่าลอลิงอะมันจะล้มถ้าเราตั้งชื่อร้านเนี่ยมันจะล้มแต่ถ้าเป็นรอเรือเนี่ยจะร่ำรวยรุ่งเรืองรุ่งโรจน์อย่างเงี้ยค่ะก็เลยมาตั้งแบบนี้อะค่ะ <chuckles> ค่ะ
อ๋อ ปุ๊เรือสามรำไสยศาสตร์
ค่ะ ไสยศาสตร์
อย่างเงี้ยใช่แล้ว
ไม่ใช่
อันนี้ใช่แล้วฮะไปทางไสยศาสตร์อย่างแน่นอน
จะได้ขายดีๆค่ะขายดี
รำก็คือรอเรือ รำร่ำรวยรุ่งเรืองรุ่งโรจน์
อันนั่นละนั่นละนั่นละมันเป็นอย่างนั้นไงเพราะฉะนั้นก็คือเป็นความเชื่ออันนั้นส่วนหนึ่งตอนนี้พอทำมาเสร็จเรียบร้อยมันได้รับการตอบรับดีมากเราก็เลยเอามาสอนท่านผู้ชมว่าเอ๊ะแล้วมันเป็นยังไงกันแน่
ๆอา ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรามีร้านไหมร้านอยู่ตรงไหนยังไง
ครับ
ร้านปกติเนี่ยจะขายร้านก๋วยเตี๋ยวที่มกรุงเทพมหาลัยกรุงเทพนะคะนิเทศศาสตร์ทีเนี้ยเราก็หันมาขายลูกชิ้นด้วยคือขายควบคู่กันมานานมากแล้วตอนเนี้ยเราก็มีหน้าร้านถ้าขายลูกชิ้นน่ะจะมีตามเซ็นทรัลทุกสาขาเดอะมอลล์ทุกสาขาแล้วก็จะเป็นตามโลตัส20กว่าสาขาแล้วค่ะ
ครับ
ค่ะ
คือพูดง่ายๆว่าตอนนี้เรา
ขายลูกชิ้นเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
กู้เงินเขาได้แล้วฮะเรากู้เงินเขาได้แล้วนะ
เดี๋ยวนะเฉพาะลูกชิ้นอย่าง
หลายสาขา
ฮะ
เดียวเนี่ยเหรอ
ค่ะค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยฮะจะขายลูกชิ้นเนี่ยท่านผู้ชมฮะตอนนี้พูดง่ายถ้าภาษาผมก็ขายทั่วประเทศนะฮะคือมีใครอยากจะมารับไปก็ขายให้นะฮะ
อ๋อ
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ขายแล้วเขาก็ทำเป็นถุงอย่างดีนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
นี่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 
ทำนี่
ค่ะ
ดูนะฮะ
นี่เป็นแพ็คงี้เลย
ค่ะ
นี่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 
นี่มาออกรายการเรานะฮะดูนะฮะจากอย่างนั้นอย่างนี้
ค่ะ
ไม่แล้วเขาน่ารักด้วยนะแพ็คพวกนี้เขาไม่เอากลับเลยนะ
นะเป็นอย่างนี้
ค่ะ
เขาไม่เอากลับครับ
เขาบอกโอ้คุณพ่อฝากให้ลูกด้วยนะคะอะไรอย่างนี้เขาบอกอย่าง
ค่ะ
เขาไม่ได้พูดเขาบอกว่าคุณต่อยขาคุณต่อยช่วยเอาไปฝากหลานนะเขาพูดอย่างนี้ครับ
นี้เลย
ค่ะ
ท่านผู้ชมฮะเรามาดูกันเลยดีกว่าเขาทำกันอย่างไรกับลูกชิ้นเต้าหู้เห็ด
ค่ะ
หอม
ค่ะ
นี่คือเครื่องทั้งหมดที่ใช้ทำนี่หน้าพูดจริงๆเป็นอย่างนี้นะฮะหน้าเป็นอย่างนี้ก่อนนะฮะ
มาแล้ว ค่ะ <chuckles> ค่ะ
เริ่มต้นจาก
น้ำตาลทรายค่ะ
เท่าไหร่ครับ
ค่ะน้ำตาลทรายอยู่ประมาณ1ช้อนโต๊ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็พริกไทยป่น1ช้อนโต๊ะ
เกลือครับ
เกลือครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ
ครับแป้งข้าวโพด
ค่ะแป้งข้าวโพด1ถ้วยตวงอะค่ะ
1ถ้วยตวงแป้งมัน
ค่ะ แป้งมันครึ่งถ้วยตวงค่ะ
ครึ่งถ้วยตวง
ค่ะแล้วน้ำเย็นๆนะคะผสมลงไปอะค่ะ
น้ำเย็น ครับ
ค่ะ
ต้องน้ำเย็นๆ
ต้องเย็นๆค่ะเพราะว่า
ครับเคล้าให้เข้ากัน
คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ
ครับ
แล้วตามด้วยเต้าหู้ขาวบดเราต้องบดให้ละเอียดเลยนะคะ
เท่าไหร่ครับ
เต้าหู้ขาว1ถ้วยค่ะ
1ถ้วยครับ
อ่ะจริงๆแล้วเต้าหู้ขาวเนี่ยเราต้องใส่ไข่ขาวลงไปด้วยนะคะเพราะจะทำให้เกาะกันเป็นลูกอะค่ะ
ครับ เห็ดหอมเท่าไหร่ครับ
เห็ดหอมประมาณ2ช้อนโต๊ะค่ะ
2ช้อนโต๊ะครับ
ค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันบางคนใช้เครื่องก็เครื่องได้นะคะ
ครับ
น้ำนี่เวลาดีดลงไปอย่าร้อนนะคะอย่าร้อนมาก
ครับ
คืออุ่นพอประมาณใช้ไฟอ่อนๆค่ะ
ต้อง ใช้ไฟอ่อนๆหน่อย
ค่ะ
ลวกอยู่ประมาณสัก
5นาทีค่ะค่ะ
5 นาทีครับมันจะขึ้นลอยมาอย่างนี้เลย
ค่อยๆลอยขึ้นมาค่ะจะลอยเร็วกว่าปกติเพราะว่าเราไม่มีเนื้อสัตว์อยู่ตรงในนั้นค่ะค่ะ
ครับ ค่ะแล้วก็เอาไปน็อกน้ำเย็น
ค่ะน็อกน้ำเย็นค่ะ
ครับ
แล้วเอาขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็
เสร็จสิ้นกระบวนการ
ถ้า เรียบร้อย <chuckles>
แล้วตอนนี้ทำน้ำจิ้มใส่กระเทียมดอง
ค่ะน้ำจิ้ม ค่ะกระเทียมดองรากผักชีนะคะปั่นรวมกันนะคะ อ่า ปั่นรวมกันแล้วก็เราก็อยากให้ข้นเราก็ใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ
ใส่มะเขือเทศลงไปอีก
เพื่อที่น้ำจิ้มเราจะได้ข้นๆค่ะ
แล้วแต่ชอบใช่ไหมฮะแต่ใส่ลงไปมันดีนะมันหอมมะเขือเทศ
ค่ะแล้วแต่ชอบ ใช่บางคนก็ใส่สับปะรดได้ค่ะมะเขือเทศก็ได้ค่ะพริกแห้งพริกแห้งปั่นค่ะ
ใช่ใช่ใช่ แล้วก็มี พริกแห้งปั่น ครับ
ค่ะ ปั่นลงไปค่ะ
นี่ครับ
ค่ะ แล้วก็
น้ำตาลมะพร้าว
น้ำตาลมะพร้าวนี่ต้องใช้เกรดดีหน่อยนะคะจะได้หอมค่ะ
ครับ ใช้เกรดดีๆมันถึงจะหอมใช่ใช่ใช่
ค่ะ ค่ะ เคี่ยวลงไปนะคะ
เคี่ยว
เคี่ยวไปแล้วก็น้ำมะขามเปียกคั้น
สัดส่วนเท่าไหร่น้ำตาลมะพร้าวเท่าไหร่น้
น้ำตาลมะพร้าวสักประมาณ ครึ่งกิโลนะคะน้ำตาลปี๊บเอ่ยน้ำตาลมะพร้าวครึ่งกิโลแล้วก็
มะขามเปียก
มะขามเปียก
มะขามเปียกเหลือครึ่งถ้วยตวงค่ะค่ะ
อ๋อ แล้วเอาเครื่องที่ปั่นไว้เมื่อกี้
ค่ะมารวมกันเคี่ยวต่อเติมน้ำเปล่านิดนึงนะคะ
มาเคี่ยวต่อ เอา ครับ
จะได้ ปริมาณเยอะขึ้นหน่อยนึงค่ะ
ไอพริกแห้งแล้วแต่จะชอบนะฮะใส่ลงไปแล้วเคี่ยวต่อไปอีกประมาณ10
ใช่ความหวาน
นาที
ใช่ค่ะเติมหวานเติมเปรี้ยว
ออกมาเป็นอย่างนี้
ลงไปถ้าใครอยากใส่งาคั่วก็ใส่ลงไปได้นะคะ
รวยหน่อยก็ใส่งาคั่วลงไป
อ่า
ใช่ค่ะมะพร้าวคั่วยิ่งอร่อยค่ะ
นะฮะ อันนี้สุดๆท่านผู้ชมมะพร้าวคั่วด้วยฮะ
<chuckles> ใช่ค่ะ
ที่ใส่ลงไปน้ำจิ้มเขานี่ไม่เหมือนใครเพราะเขามีมะพร้าวคั่วด้วยฮะต่างหาก
คั่วลงไปด้วยนะคะค่ะ
ใส่ลงไปผักชีโรยหน้า
ผักชีโรยหน้าแล้วก็
แล้วก็แต่งด้วย
ตามด้วยพริกแต่งด้วยพริกแห้งชอบเผ็ดก็
พริกแห้งอีกเป็นอันเสร็จสิ้น
ใช่ค่ะ
ลูกชิ้นเต้าหู้เห็ดหอมครับ
ค่ะ
อย่างที่เรียนให้ท่านผู้ชม
โอ้เจ๋งมากเลย
ค่ะ
ทราบแล้วนะครับว่าเต้าหู้ลูกชิ้นของเขาเนี่ยมีหลายอย่างด้วยกันเริ่มตั้งแต่ทำลูกชิ้นหมู
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ทำลูกชิ้นเนื้อแล้วก็ทำเอ็น
ฮะ
ค่ะ
เนื้อ
เอ็นหมู
ค่ะ
แล้วก็เอ็นหมูเอ็นหมูนี่สมัยก่อนไม่เคยมีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็เป็นวิวัฒนาการที่ไล่กันมาเรื่อยๆนะฮะอาหารมันต้องมีความเจริญก้าวหน้าหรือที่เรียกว่าเป็นฟิวชั่น
ครับ ครับ
ค่ะ
มันจะแตกต่างไปเรื่อยๆแล้วต่อมาครั้งนี้ล่าสุดก็คือลูกชิ้น
ค่ะ
เต้าหู้
เต้าหู้เห็ดหอมที่ทำออกมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
รูปร่างหน้าตากระบวนการเป็นงี้ชิมหรือยังครับ
จริงเหรอฮะ
อ๋อชิมแล้วเหรอ <laughs> ทำไมคุณเร็วขนาดนั้นผมเห็นคุณใส่หน้าอยู่นะฮะอ๋อนะครับงั้นผมลองเลยนะฮะ
โอ้
ค่ะลองเลยค่ะ
ลอง
นี่นะครับ
ค่ะ
นี่คือลูกชิ้น
ค่ะอันนั้นรู้สึกจะเป็นย่างแล้วค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
มันจะมีย่างกับ ลวกมาให้อะค่ะ
อ๋อทำมาสองอย่างทั้ง
อ๋อ
ค่ะสองอย่างค่ะ
ย่างทั้งลวกผมลองนี่ดูก่อน
ลองเลยนะคะ น้ำจิ้มจะรสจัดหน่อยนิดนึงนะคะ
ครับ
ได้ครับ
<chuckles> กระซิบบอกนิดนึง <chuckles>
ให้คุณผู้ชมได้เห็นนะเนี่ย
มันไม่มีเนื้อสัตว์นะคะมันจะรสชาติต้องไม่มีเนื้อสัตว์อะค่ะความรู้สึกมัน
ดู ความเด้งสู้ของเขานะครับของพี่ปุ๊เนี่ยลูกชิ้นจะเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวลอง
ค่ะ ค่ะ
น้ำจิ้มราด
น้ำจิ้มเขาทีเด็ดมากอ่ะ
ค่ะ เผ็ดร้อน <chuckles> อืม
<chuckles>
ถ้ามันมีเนื้อสัตว์มันจะมีกลิ่นแบบคาวๆนิดนึงนะคะอันนี้จะไม่รู้สึกว่าทาน ค่ะ
ผมพูดจริงๆเลยนะฮะ
ค่ะ
มันเป็นลูกชิ้นที่อร่อยมากครับ
ค่ะ
มันไม่น่าเชื่อมันเป็นแค่เต้าหู้กับเห็ดหอมนะฮะ
ค่ะ
มันอร่อยเลยท่านผู้ชมแล้วมันแน่นมากๆเลยมันแน่นมากๆ
คือ เสริมคุณไตรภพนะครับพอฟันเรากัดเข้าไปในลูกชิ้นนะครับลูกชิ้นเต้าหู้เห็ดหอมเนี่ยมันจะหนืดสู้ฟันเราอยู่อย่างเงี้ยแล้วมันมีความเด้งอยู่ข้างในแล้วมันหอมกลิ่นเห็ดขึ้นมาเรื่อยๆเลยแล้วน้ำจิ้มเนี่ย เข้าใจเลยอ่ะทำไมพี่ก็ถึงต้องใช้ของดีเพราะว่ามันมีความเปรี้ยวมีความหอมของน้ำตาลมะพร้าวแล้วก็มีความเผ็ดที่แบบ มันโอเคมากเลยเนี่ย
น้ำจิ้มนี่แบบสไตล์โบราณนะ
ค่ะ
กล้าพูดเลยใส่มะพร้าวลงไปในน้ำจิ้มเนี่ย มะพร้าวคั่วคุณสุดจริงๆเลยรู้ป่ะ
หอม
อันนี้หอมจริงอร่อยมาก
น้ำจิ้มอร่อย
อร่อยมาก
แล้วลูกชิ้นเขาอร่อยและแตกต่างจริงท่านผู้ชม
มาก
ใช่ฮะ
มัน มันเป็นอะไรอีกแบบหนึ่งอะแล้วเลยรู้ว่าทำไมเขาถึงดังอะ ทำไมรู้ว่าปุ๊เรือสามรำเนี่ยดัง ไม่ใช่เพราะชื่อตามอะไรสักอย่างนะฮะสำหรับผมนะสำหรับผม
ฮะ
น่าอาจจะเสริมกันแล้วแต่ความเชื่อแต่ผมว่ามันอยู่ที่ฝีมือความตั้งใจในการทำ
ฝีมือล้วนๆ
โอ้โหคนลุมหน้าร้านเต็มเลยเนี่ย
นะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณปุณชาขอขอบคุณร้านปุ๊เรือสามรำ
ครับ
และขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอดอยากได้อะไรที่มันแปลกแตกต่างจากชีวิตออกไปแล้วเป็นอะไรที่สุดยอดแบบนี้มาที่นี่ได้เลย
ฮะ
เวลาหมดแล้วครับลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ โป๋ยกั๊กแปลว่า8กลีบมันมีประโยชน์อย่างไร
อ่า
โป๊ยกั๊กเนี่ยอุดมไปด้วยแคลเซียมนะครับซึ่งช่วยบำรุงกระดูกและก็ฟัน
ทำไมในประเทศไทยเราไม่มีปลูกโป๋ยกั๊กแบบนี้
เพราะว่ามีคนกักไว้
นี่ แกงไตปลากะทิปลาย่างครับ
ผมไม่เคยกินไตปลารสนี้นะ
มันเป็นแกงไตปลาที่นัวคุณผู้ชม
มันเป็นความแตกต่างครับแต่เป็นความแตกต่างที่ดีมาก
จีบหมูใช่ไหม
จีบหมูคลุก
แล้วจีบหนูได้ไหมคะ
ได้เลย